ทุกคน เห็นไหม ดู น่ากินไหมคะน่าทานไหมคะทุกคน จ้ะ แกงมะระ แกงมะรุม ใส่ปลาทู แกงมะรุมใส่ปลาทูสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคนวันนี้ก็พามา ทำอาหารนะคะ มาแกงมะรุมใส่ปลาทูนะคะทุกคนนี่ มะรุมค่ะทุกคน ได้มะรุมอ่อนๆมานะคะนี่ไงค่ะแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะ ส่วนยากก็มีตะไคร้นะคะมีเกลือ แล้วก็ หอมแดงกระเทียมนะคะเดี๋ยวก็เอาไปโขลกนะคะแล้วมีผงนัวนะคะ แล้วก็มีปลาทู2ตัวนะคะแล้วก็ลูกโดดด้วยนะคะใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มี ใบแมงลักนะคะทุกคนโอเคค่ะแล้วก็มี น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าด้วยค่ะทุกคนโอเคค่ะแบบทำแบบโบราณแบบบ้านๆเรานี่เลยนะคะน่ากินแซ่บเวอร์เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ตะไคร้ กระเทียม หอมแดงเกลือนะคะทุกคน อ้อลืมไปอย่างหนึ่งนะคะ ข้าวคั่วค่ะทุกคนตามหลังคือข้าวคั่วนะคะ โอเคเดี๋ยวสัญญาไปโขลกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาตั้งไฟกันดีกว่า นะคะ ตั้งไฟนะคะทุกคนก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปแล้วก็ ใส่ที่เราโขลกไว้นะคะ โขลกไว้นะคะทุกคน ให้มันเดือดนะคะให้เครื่องมันออกก่อนนะคะทุกคนนี่ เนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปแกะปลาทูกันก่อนนะคะ ปลาทูค่ะนี่ค่ะ2ตัว แกะเป็นชิ้นนะคะทุกคน เราไม่ได้ ต้มเป็นตัวนะคะ นี่แกะแบบนี้นะคะ เอาก้างออกนะคะนี่ทุกคนนี่แกะแบบนี้นะคะทุกคนนี่ เห็นไหม วันนี้ไม่ได้กินโชว์นะทุกคนเพราะว่า อยากจะแกงมะรุมนะคะ ให้คุณแม่กินด้วย ต้องเอาก้างออกให้หมดนะคะทุกคนนี่ไง เข่งละ40 บาททุกคน นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ แกะเอาแต่เนื้อมันนะคะก้างไม่ต้องเอานะจ๊ะทุกคน ก้างไม่ต้องเอา <laughs> นี่ไงคะ มีอากาศร้อนนะดูเลยทุกคนเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวแกะก่อนเนาะ ก็เดือดแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ ใส่มะรุม ลงไปก่อนนะคะ ใส่มะรุมลงไปก่อนจ้า ใส่มะรุมลงก่อนนะคะทุกคน ให้มะรุมมันเปื่อยนะคะนี่ให้มะรุมเปื่อยดีแล้วค่อยใส่ปลาทูตามหลังนะคะทุกคนนี่ ทำแบบบ้านๆค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝานะคะโอเคค่ะได้ที่แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าลงไปจ้า ปรุงด้วย ผงนัวนิดนึง ไม่นิดหรอก น่าอร่อย ตามด้วยข้าวคั่วกับพริกนะคะ คนดูสิ นี่ไงคะ นี่ ปลาทูใส่ที่หลังค่ะทุกคน ทูใส่ที่หลังนะคะ นี่เห็นไหมน่ากินไหมคะ แล้ว ใบแมงลัก ใส่ลงไป ใบแมงลักใส่ลงไปนะคะ ปลาทูค่ะ ปลาทูนะคะทุกคนเห็นไหม ดูสิคะ มันยั่วน้ำลายไหมคะทุกคนดูสิ ปิดฝาไว้ก่อน สักพักหนึ่งนะคะ น่าไหม แอบชิมนะคะทุกคนแอบชิมแล้วนะคะทุกคนเนาะ นี่สัญญาก็จะ ตัก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดู นี่ค่ะทุกคน แบบโบราณสูตรโบราณนะคะทุกคนเนาะนี่เห็นไหม เห็นปะ น่าทานมากเลยทุกคน น้ำปลาร้านัวๆนะคะทุกคนดูเอา นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนว้าว นี่ค่ะ เนาะ ปิดฝานิดนึงนะคะทุกคน นี่ ทุกคน มากินกับสาวบ้านป่านะคะทุกคนเนาะโอเคค่ะ ถ้าใครชอบกดแชร์ถ้าใครชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ แต่ถ้ารักก็กดติดตามสัญญาเลยค่ะทุกคนกดกริ่งด้วยนะ มาค่ะ